สวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมา ชมการปลูกสับปะรดนะครับ ที่สวนอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กลับไปทำงานที่สมุทรปราการนะครับ ก็จะเดินทางกลับสมุทรปราการวันที่ 4 นะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาช่วย พ่อตาแม่ยาย ปลูกสับปะรดนะครับ อันนี้จะเป็น ขั้นตอนการขุดหลุมก่อนนะครับ ก็จะ ขุดหลุม เรียง3นะครับ ห่างกันประมาณ50เซนนะครับขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดเสร็จแล้วก็จะนำหน่อสับปะรดนะครับ ที่เตรียมไว้ มา หยอดใส่หลุมไว้นะครับ เพื่อทำการปลูกอันนี้ก็จะเป็นหน่อสับปะรดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน่อสับปะรดพันธุ์ ปัตตาเวียนะครับ เป็นสับปะรดขึ้นชื่อของ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ จะมีรสชาติอร่อยนะครับ ส่วนมากสับปะรด ปัตตาเวียนะครับ ก็จะมีรสชาติหวาน ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังรสชาติยังเปรี้ยวๆอยู่นะครับ อันนี้ก็ ปลูกไว้นะครับ ขุดหลุมเสร็จก็เอาหน่อสับปะรดมาลงในหลุมไว้นะครับ เพื่อ ทำการปลูกนะครับ คนที่จะมาปลูกก็กำลังเดินมานะครับ เป็นแม่ยายของผมเองนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาได้มา ช่วยงานนะครับ หลังจากที่ ทำแต่งานโรงงานนะครับ มาลองทำดูโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ทั้งแดดทั้งเหนื่อยนะครับ เหงื่อออกเต็มเลยครับ ชีวิตชาวสวนนี่ถือว่าสุดๆแล้วนะครับ สุดยอดมาก เคยทำงานแต่ในห้องแอร์มาเจอแบบนี้โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปลูกสับปะรดนะครับ ปลูกนะครับ โดย แม่ยายเป็นคนปลูกนะครับ ก็จะช่วย ผมก็จะช่วยขุดแล้วก็ เอาหน่อสับปะรดมาทิ้งไว้หลุมไว้นะครับ เดี๋ยวแม่ยายก็จะ ทำการปลูกเองนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่เคยปลูกนะครับ อันนี้ หน่อสับปะรดนี้ก็เราต้องซื้อมานะครับ เขาขายกัน หน่อละ2 บาทนะครับเนี่ย ก็ต้องซื้อเขามาแล้วก็เราก็ไป ขนมาจาก ที่เขาขายนะครับ เอารถซาเล้งไปขนมานะครับหน่อละ2 บาท แถวหนึ่งก็ใช้ไปหลายหน่อเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็แม่ยายก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ ก็เลยมีโอกาสถ่ายคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมขั้นตอนการปลูกต้นสับปะรดนะครับ สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียนะครับ ของขึ้นชื่อของอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ เขาบอกว่ากินแล้วสับปะรดพันธุ์นี้ไม่กัดลิ้นนะครับ รสชาติหวานนะครับ จะไม่เหมือนหลายๆที่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสก็จะนำคลิปอื่นๆมาให้รับชม